โอ้เข้ามาแล้ว ถ้าเกิดยื่นมือไปเนี่ยคือสามารถแท็บมือกับนักกีฬาได้แล้ว
สำหรับ Super West Trip ที่จะเดินทางในวันที่ 27 ตุลาคมถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนตอนนี้ confirm เดินทางแน่นอนแล้วนะคะ ยังเหลือที่ว่างอีก 4 ที่ค่ะ ใครต้องการร่วมจอยทริปไปกับพวกเรานะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ พบกับการเดินทางครั้งใหม่ Super West Trip วันที่ 27 ตุลาคมถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน ดูบาสได้ถึง 4 คู่เลยค่ะ คู่แรก Miami Heat เจอกับ Golden State Warriors ตามมาด้วย Denver Nuggets เจอกับ LA Lakers New Orleans Pelicans เจอกับ LA Clippers แล้วก็ปิดท้ายกันที่ทีมพลังหนุ่มค่ะ Houston Rockets เจอกับ LA Clippers ดูบาสจัดเต็มเที่ยวครบช็อปจุใจ ช่วงนี้คิวขอวีซ่าว่างเยอะเลยนะคะ สนใจทักไลน์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันเป็นเอกก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาต่อกันที่ซีรีส์ผู้เล่น 5 ตัวแรกค่ะ แล้วก็ทัพสำรองนะคะ รวมไปถึงผู้เล่นที่ต้องพิสูจน์ตัวเองมากที่สุดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ วันนี้จัดได้อีก 3 ทีมเลยนะคะ เพื่อความเข้าใจค่ะ และความมันของแฟนบาสอย่างพวกเรานะคะ เมื่อฤดูกาลเปิดขึ้น ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้อย่าลืมค่ะเพื่อนๆขอกำลังใจด้วยขอไลค์ด้วยนะคะ หากใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดด้วยนะคะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกันค่ะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe รวมเป็น Team Member กันนะคะ ทุกๆวันที่ 23 ของเดือนเนี่ยเรามีของรางวัลสุ่มแจกเพื่อเป็นการขอบคุณด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ทีมแรกของวันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ Minnesota Timberwolves ค่ะ ทีมพลังหนุ่มที่แฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยให้ความสนใจหลังจากที่มีการเทรดรูดี้โกแบร์เข้ามาร่วมทีมค่ะ เรามาดูผู้เล่น 5 ตัวแรกที่ NBA คิดว่าเขาน่าจะใช้กันค่ะ นั่นก็คือ D'Angelo Russell กับ Anthony Edwards ค่ะ เป็นคู่กันในส่วนของ backcourt นะคะ แล้วก็มีอย่าง Jaden McDaniels ค่ะ Karl-Anthony Towns เป็น 2 forward โดยมี Rudy Gobert เป็นเซนเตอร์ทัพสำรองในส่วนของ backcourt ค่ะ ก็อย่าง Jordan McLaughlin ค่ะ Austin Rivers Bryn Forbes และก็ Jaylen Nowell ค่ะ ทัพสำรอง frontcourt ก็อย่าง Kyle Anderson Wendell Moore นะคะ rookie draft อันดับที่ 26 Taurean Prince ค่ะ Josh Minott rookie draft รอบ 2 อันดับที่ 45 แล้วก็ Naz Reid ค่ะ เป็นไงบ้างคะมิเด T-Wolves หมาป่าชุดนี้ค่ะ
สำหรับ t'wolves ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยให้ความสนใจและก็จับตาดูผลงานการเล่นของพวกเขา ตั้งแต่ที่เอารูดี้โกแบร์เข้ามาร่วมทีมเนี่ยนะครับเป็นอย่างที่ไอ้มินตูนพูดเป๊ะเลยนะครับว่าทีมของพวกเขาไม่เคยมีผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์คนไหนที่มีเกมรับยอดเยี่ยมขนาดรูดี้โกแบร์เข้ามาก่อน รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับที่ค่อนข้างเยอะแตกต่างจากในฤดูกาลที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการมาของบรินฟอร์บคาร์แอนเดอร์สันรวมไปถึงออสตินริเวอร์ที่สัญญาของตัวเขาเนี่ยจะการันตีก็ต่อเมื่อผ่านวันที่ 1 มกราคมปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ3คนนี้เนี่ยนะครับคือ 3 คนที่ทางประธานทีมคนใหม่ที่ย้ายมาจากเมมฟิสกริซลี่เอาเข้ามาร่วมทีม ทดแทนการเสียผู้เล่นไปนะครับจากการเทรดของรูดี้โกแบร์ไม่ว่าจะเป็นอย่างแพทริกเบเวอรี่มาลิกบิสลีย์รวมไปถึงจาเลตแวนเดอร์บิลในขณะที่ rookie ทั้ง2คนนะครับที่เพิ่งเข้ามาร่วมทีมก็ยังคงต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองและก็เพิ่มจำนวนนาทีในการลงสนามของตัวเขาเองต่อไปพอมีการปรับเปลี่ยนลักษณะแบบนี้ในช่วงปิดฤดูกาลนะครับความแตกต่างจากในฤดูกาลที่ผ่านมากันในฤดูกาลใหม่นี้เนี่ยทำให้พวกเขาต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับสไตล์การเล่นต่างๆนะครับจะต้องเข้ากับระบบของหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างคริสฟินโดยเฉพาะรูดี้โกแบร์แล้วก็นักกีฬาที่เพิ่งเข้ามาสู่ทีมใหม่ๆอย่างดีนะครับที่ 3 ตัวหลักของทีมไม่ว่าจะเป็น D'Angelo Russell Anthony Edwards รวมไปถึงคาร์ลแอนโทนีทาวน์3คนนี้เนี่ยเล่นร่วมกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับภายใต้การเป็นโค้ชของคริสฟินดังนั้น 3 คนนี้เนี่ยจะเป็นแกนหลักและก็เข้าใจระบบสามารถดึงให้คนอื่นๆเนี่ยนะครับเข้ามาเล่นตามระบบของคริสฟินนี่แหละและที่ยังถือว่าโชคดีนะครับนั่นคือในช่วง 12 เกมแรก Minnesota Timberwolves เนี่ยจะมีโอกาสเล่นในบ้านถึง 9 เกมนั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปไหนนะครับสามารถทำการซ้อมอยู่ที่บ้านตัวเอง สามารถทำให้พวกเขาเนี่ยมีเวลาซ้อมร่วมกันมากขึ้นนะครับแต่สิ่งที่แอดมินอยากจะให้เพื่อนๆจับตามองนะครับนั่นคือการออกแบบแผนการเล่นเกมบุกการ run play ต่างๆนะครับผ่านตัวรูดี้โกแบร์ว่าคริสฟินเนี่ยเขาจะใช้ผลงานการเล่นของรูดี้โกแบร์ได้มีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนและที่สำคัญหลังจากที่คาร์ลแอนโทนีทาวน์เนี่ยนะครับมีการขยับมายืนในตำแหน่ง power forward การเล่นของตัวเขาจะเป็นยังไงจะลงตัวกับระบบทีมหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับคือสิ่งที่น่าจับตามองของ Minnesota Timberwolves ในฤดูกาลที่จะถึงนี้และอย่างที่คาร์ลแอนโทนีทาวน์นักกีฬาอันดับหนึ่งของทีมได้ออกมาบอกก่อนหน้านี้นะครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยถ้าเกิดทีมของพวกเขาไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ NBA ได้ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ล้มเหลวดังนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับในยามที่พวกเขาเจอทีมระดับท็อปไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกพวกเขาจะมีผลงานต่อสู้ขนาดไหนในส่วนของนักกีฬาที่ต้องพิสูจน์ตัวเองมากที่สุดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ของ T'wolves นะครับส่วนตัวแอดมินขอยกให้กับ D'Angelo Russell เขาอาจจะกลายเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จของทีมก็เป็นไปได้นะครับอย่างในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยผลงานของ D'Angelo Russell ในช่วงฤดูกาลปกติเนี่ยถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยเขามีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับที่ทำให้ T'wolves เนี่ยสุดท้ายสามารถทะลุเข้าสู่เพลย์ออฟได้แต่พอเข้าสู่เพลย์ออฟเนี่ยครับผลงานของตัวเขาเนี่ยตกลงอย่างน่าผิดหวังมากๆไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ในการยิงนะครับเหลือแค่ 33.3% เท่านั้นเองค่าเฉลี่ยในการทำแต้มต่อเกมเหลือแค่ 12 แต้มต่อเกมนักกีฬาระดับ Max Contract เนี่ยไม่ควรจะมีผลงานแบบนี้นะครับในช่วง Play-off และอย่างที่ทุกคนเห็นกันดีนะครับในช่วงเกม 6 Play-off รอบแรกที่เจอกับ Memphis Grizzlies โค้ชคริสฟินเนี่ยจับ D'Angelo Russell เนี่ยนั่งยาวเลยนะครับเพราะว่าให้ลงไปในสนามเนี่ยก็ไม่ได้สามารถสร้างประโยชน์อะไรให้กับทีมได้มากมายดังนั้นครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยหลังจากที่พวกเขาได้ตัวรูดี้โกแบร์เข้ามาร่วมทีมจุดนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับ D'Angelo Russell ก็เป็นไปได้การเล่นของเขาอาจจะง่ายขึ้นนะครับและถ้าเกิด D'Angelo Russell สามารถยกระดับการเล่นเกมบุกของตัวเองกลับมาได้เป็นระดับที่เคยติด All Star ได้เนี่ยนะครับสามารถสร้างจังหวะให้กับเพื่อนคนอื่นๆในทีมทำแต้มได้อย่างไหลลื่นจะทำให้ทีม Minnesota Timberwolves เนี่ยน่ากลัวและก็อันตรายขึ้นเยอะเลยแต่ถ้าเกิดตัวของ D'Angelo Russell ไม่สามารถทำได้นะครับนี่จะเป็นปัญหาของ T'wolves แล้วก็จะเป็นปัญหาของตัวเขาเลยในสัญญาถัดๆไปเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าผลงานของตัวเขาจะเป็นยังไงนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้
สำหรับ T'wolves เนี่ยตูนเชื่อว่าพวกเขาจะต้องมีฤดูกาลที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน แต่จะถึงขั้นลุ้นคว้าแชมป์หรือไม่เนี่ยตูนก็ว่ายังยากนะคะ แต่อะไรๆเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้ใน NBA ค่ะ เรามารอติดตามชมกันค่ะเพื่อนๆ ต่อกันที่ทีมต่อไปเลยนะคะ ถือว่าเป็นทีมที่แฟนบาสยุคใหม่เนี่ยให้ความสนใจเหลือเกิน นั่นก็คือ New Orleans Pelicans ค่ะ และผู้เล่น 5 ตัวแรกที่มินเอคิดว่าโค้ชอย่างวิลลี่กรีนจะใช้งานนั่นก็คือ CJ McCollum กับ Herbert Jones ค่ะ ลงไปยืนเป็น backcourt แล้วก็เป็น Brandon Ingram กับ Zion Williamson เป็นคู่ forward นะคะ และก็มี Jonas Valanciunas เป็นเซนเตอร์ค่ะ ทัพสำรอง backcourt นะคะ ก็จะมี Devonte Graham Kira Lewis Garrett Temple Jose Alvarado Trey Murphy ในส่วนของ frontcourt ค่ะ ก็จะเป็นอย่าง Larry Nance Jr. Naji Marshall Dyson Daniels rookie draft อันดับที่ 8 นะคะ Willy Hernangomez แล้วก็ Jaxson Hayes ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเอมิเนสสำหรับ New Orleans Pelicans ชุดนี้ค่ะ
สำหรับ New Orleans Pelicans นะครับถือว่าเป็นตัวอย่างของทีมที่ใช้ประโยชน์จากการแข่งขัน Play-in ได้แบบเต็มๆเลยนะครับหลังจากที่พวกเขาเปิดฤดูกาลช่วง 19 เกมแรกเนี่ยชนะเพียงแค่ 3 แพ้ไปถึง 16 เกม หลายต่อหลายคนก็มองว่าโอ้โหทีมนี้เนี่ยเป็นทีมลุ้นหวยดราฟต์อีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่สุดท้ายแล้วแบรนดอนอินแกรมนะครับสตาร์หลักของทีมเนี่ยบอกไม่ยอม ค่อยๆ ปรับสไตล์การเล่นต่างๆ ให้เข้ากับหัวหน้าโค้ชคนใหม่อย่างวิลลี่กรีนนะครับแล้วก็มีการเทรดอย่าง CJ McCollum มีการเทรดอย่าง Larry Nance Jr. เข้ามาร่วมทีม สามารถต่อสู้ให้กับทีมนะครับแม้ว่าในท้ายที่สุดจะไม่สามารถชนะถึง 50%ได้ก็ตาม แต่พวกเขาก็สามารถต่อสู้แล้วก็เบียดแย่งคว้าตั๋วอันดับ 8 ไปครองนะครับเข้าสู่พื้นที่เพลย์ออฟได้ และพอเข้าสู่เพลย์ออฟเนี่ยการต่อสู้กับ Phoenix Suns ทีมอันดับหนึ่งของลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ไม่ได้จบง่ายๆนะครับพวกเขาต่อสู้ได้เป็นอย่างดีประทับใจแฟนบาสทั้งโลกโดยเฉพาะแฟนๆของ New Orleans Pelicans เนี่ยแหละครับสามารถเรียกได้ว่าแม้จะแพ้นะครับแต่ก็เป็นการพ่ายแพ้ที่เต็มไปด้วยความหวังในฤดูกาลถัดๆไป สาเหตุหลักๆที่ทำให้พวกเขาเนี่ยติดๆขัดๆตั้งแต่ในช่วงเปิดฤดูกาลนะครับนั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาขาดนักกีฬาอันดับหนึ่งของทีมอย่าง zion williamson นี่แหละดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับหลายต่อหลายอย่างของ New Orleans Pelicans เนี่ยค่อนข้างลงตัว ประกอบกับการกลับมาของ zion williamson ดังนั้นทีมของพวกเขาเนี่ยจะต้องชนะให้ได้มากกว่า 36 เกมนะครับถ้าเกิดเทียบกับในฤดูกาลที่ผ่านมา และก็จะต้องเข้าสู่เพลย์ออฟเหมือนในฤดูกาลที่ผ่านมาให้จงได้ จะอยู่ในอันดับไหนก็แล้วแต่ครับจะต้องทำให้จงได้ แต่การพูดเนี่ยง่ายกว่าการกระทำนะครับพวกเขาจะต้องพิสูจน์ให้แฟนบาสอย่างพวกเราได้เห็นเอาแค่ช่วง 19 เกมแรกเนี่ยพวกเราก็รู้แล้วละครับว่าเขาจะดีกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาได้หรือเปล่า จะต้องไม่มีการเปิดฤดูกาลชนะ 3 แพ้ 16 อีกแล้วนะครับสำหรับ New Orleans Pelicans ในฤดูกาลที่จะถึงนี้สำหรับนักกีฬาที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองมากที่สุดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ของ New Orleans Pelicans ส่วนตัวแอดมินขอยกให้กับ Zion Williamson เนี่ยแหละครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นฤดูกาลที่ 4 ของตัวเขาในชีวิตการเล่น NBA แต่เพื่อนๆลองดูครับ 2 จาก 3 ฤดูกาลที่ผ่านมา ตัวของเขาเนี่ยเจอแต่ปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้าเล่นงานเลยนะครับอย่างในฤดูกาลที่เป็น rookie เนี่ยนะครับกว่าจะกลับมาได้เนี่ยก็กว่าครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับและในฤดูกาลล่าสุดที่จบไปก็ไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้แม้แต่เกมเดียว ดังนั้นในฤดูกาลนี้ครับที่กลับมาลงสนามทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับสัญญาระดับ Max Rookie Extension นะครับมหาศาลเหลือเกิน ถึงเวลาแล้วนะครับที่อดีตดราฟต์อันดับหนึ่งวัย 22 ปีคนนี้เนี่ยจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นนะครับว่าเขามีผลงานระดับสุดยอดขนาดไหนย้อนกลับไปก่อนที่จะเข้าสู่ NBA เนี่ยทุกคนเห็นบนโลกออนไลน์แทบทุกวันเลยนะครับการยัดห่วงของ zion williamson นักกีฬาระดับมัธยมพอเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยก็ยังคงดังอย่างต่อเนื่องเขาจะต้องเล่นให้ดีเหมือนในฤดูกาลที่ 2 ของตัวเองนะครับถ้าเกิดทำได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่สร้างตำนานให้กับ zion williamson แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้นะครับและยังเจออาการบาดเจ็บรบกวนเล่นงานอีกเนี่ยชื่อเสียงและก็ความคาดหวังต่างๆที่ตัว zion williamson มีต่อบรรดาแฟนๆและก็สื่อเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับเรามารอติดตามชมด้วยกันครับ
zion เนี่ยค่ะเป็นนักกีฬาอีกคนหนึ่งที่ตูนอยากจะเห็นผลงานมากๆ แล้วก็เห็นตัวจริงมากๆเลยค่ะ เรามารอติดตามชมกัน เรามาปิดท้ายกันที่ทีมที่มีมูลค่าอันดับหนึ่งของ NBA อย่าง New York Knicks นะคะ แล้วผู้เล่น 5 ตัวแรกที่ NBA คิดว่าโค้ชทอมทิบโดจะใช้นั่นก็คือเจเลนแบรนสันกับอีวานฟอนเย่เป็นคู่ backcourt ค่ะ โดยมี RJ Barrett Julius Randle เป็นคู่ forward และก็มิเชลโรบินสันเป็นเซนเตอร์ค่ะสำรอง backcourt นะคะก็มีอย่างอีมานูเอลควิกลีค่ะเดริกโรสไมค์แม็กไบรด์ค่ะควินตินกรามในส่วนของ frontcourt ค่ะก็มีอย่างแคมเรดิชโอเบนท็อปปินเจริโกซิมไอเซฮาร์เทนสไตน์เป็นยังไงบ้างคะมิเน่สำหรับ new york Knicks ชุดนี้พอไหวไหมคะ
พอพูดถึง new york Knicks เนี่ยนะครับในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยแฟนๆบาสอย่างพวกเรามองทีมพวกเขาว่าเป็นทีมที่ผิดหวังที่สุดในการเอานักกีฬาเข้ามาร่วมทีมไม่ว่านักกีฬาคนไหนที่ทีมต้องการนะครับในท้ายที่สุดก็มักจะพลาดไปไม่ว่าจะเป็นไครีเออร์วิงเควินดูแรนต์ก่อนหน้านี้หรือว่าจะเป็นโดโนแวนมิเชลล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับล้วนแล้วเต็มไปด้วยความผิดหวังของบรรดาแฟนๆบาส new york Knicks เองกลายเป็นว่าตั้งแต่ที่หมดยุคคาร์เมโลแอนโทนีไปเนี่ยนะครับทีมของพวกเขาไม่เคยมีนักกีฬาระดับสตาร์หัวแถวของลีกเลยนะครับเข้ามาร่วมทีมการเอาตัวเจเรนบรันสันเข้ามาเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะมีผลงานเป็นยังไงการต่อสัญญากับ RJ Barrett นักกีฬาที่ยังคงต้องพัฒนาตัวเองต่อไปและก็ยังมีอย่างจูเลียสแรนโดลด้วยนะครับที่ผลงานหลังจากที่เซ็นสัญญาไปปุ๊บเนี่ยก็ดิ่งลงเลยสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับอีกมุมหนึ่งแฟนๆของ New York Knicks เขาก็บอกว่าเซ็ง2ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมอบสัญญา 9 หลักนะครับหรือว่าระดับ100 ล้านเหรียญเนี่ยให้กับนักกีฬาอย่างเจเรนบรันสันให้กับนักกีฬาอย่างจูเลียสแรนโดลรวมไปถึง RJ Barrett ล้วนแล้วแต่ยังเป็นนักกีฬาที่ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับไม่ใช่ระดับสตาร์ชั้นนำหัวแถวของลีกอะไรใดๆทั้งสิ้นนี่ยังไม่รวมมิเชลโรบินสันนะครับที่พวกเรา2คนเคยทำว่านี่คือหนึ่งในสัญญาที่ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับกับทีมในอนาคตเพราะว่าหลักๆแล้วมิเชลโรบินสันเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องเกมรับนะครับแต่การเล่นเกมบุกเนี่ยถือว่ามีปัญหาอย่างยิ่งไม่สามารถที่จะสร้างจังหวะในการเล่นเกมบุกของตัวเองได้รอแค่ปิดแต้มรอบๆปากห่วงรอแค่เพื่อนป้อนเข้ามาเท่านั้นเองนะครับไม่สามารถที่จะยิงระยะกลางหรือว่ายิง3คะแนนให้พวกเราเห็นได้เลยและด้วยสาเหตุเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้บรรดาสื่อส่วนมากนะครับโดยเฉพาะอดีตหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างเจฟแวนกันดีที่ปัจจุบันไปทำหน้าที่สื่อของ ESPN เนี่ยได้ออกมาบอกเลยนะครับถึงทีมเก่าของตัวเขาว่าจะอยู่ในพื้นที่ play-in เนี่ยยังยากเลยดังนั้นแฟนๆ new york Knicks ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยก็ต้องลุ้นกันเหนื่อยมากๆในส่วนของนักกีฬาที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองในฤดูกาลที่จะถึงนี้มากที่สุดของ New York Knicks เนี่ยนะครับส่วนตัวแอดมินขอยกให้กับ2คนไม่สามารถที่จะตัดได้นะครับนั่นคือจาเรนบรันสันกับตัวของจูเลียสแรนโดลสำหรับการมาครั้งนี้ของจาเรนบรันสันเนี่ยนะครับ New York Knicks มองว่าเขาคือตัวความหวังของทีมเลยนะครับจนหลายต่อหลายคนเนี่ยแซวเลยว่าไม่รู้ว่า New York Knicks เนี่ยมองเห็นตัวของจาเรนบรันสันเป็นตัวไมเคิลจอร์แดนเป็นตัวโคบี้ไบรอันหรือเปล่าหลายต่อหลายคนลืมไปเลยนะครับว่าเขาคืออดีต draft รอบ 2 ไม่ได้อยู่ใน top draft หรือว่าจะอยู่ใน draft รอบแรกเลยนะครับดังนั้นสิ่งที่ตัวของเจเรนบรันสันจะต้องพิสูจน์ให้จงได้นะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีผลงานที่ดีเพียงแค่ในฤดูกาลที่ผ่านมาหรือว่าเฉพาะการเล่นร่วมกับลูกาดอนชิชเท่านั้นเองและการมอบสัญญาระดับ 4 ปี 104 ล้านเหรียญเนี่ยมันคุ้มนะนี่คือสิ่งที่ตัวของเจเรนบรันสันเขาต้องสร้างผลงานให้พวกเราแฟนบาสเป็นคนตัดสินนะครับและอีกคนหนึ่งนั่นคือจูเลียสแรนโดนะครับนี่หนักเลยในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลแรกนะครับหลังจากที่ตัวของเขาเนี่ยเซ็นสัญญามหาศาลระดับ100 กว่าล้านเหรียญเช่นเดียวกันพอเซ็นมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหผลงานเนี่ยตกดิ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 2 หรือว่า 3 คะแนนการ rebound การเล่นในภาพรวมต่างๆเนี่ยเรียกว่าเล่นไปเนี่ยบางเกมโดนแฟนๆโห่ด้วยซ้ำนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับจากนักกีฬาที่เป็นระดับ All Star ระดับ All NBA ทีม 2 ระดับนักกีฬาพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมแห่งปีจะผลงานตกลงได้ขนาดนี้และการเล่นทางขวาของเขาก็ยังไม่มีเพิ่มเติมมิติของจูเลียสแรนดัลเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับพยายามจะโจมตีฝั่งซ้ายพยายามจะยิงเคาะยิงข้ามซ้ายอย่างเดียวเลยเพราะว่าตัวของเขาถนัดซ้ายแต่สิ่งที่แฟนๆบาสและก็สื่อส่วนมากเขาจับตาดูนั่นคือมิติในการเล่นทางขวาซึ่งก็ยังไม่มากพอนะครับข่าวแว่วๆมาว่าทางทีมเนี่ยมีการพ่วงไปในแพ็กเกจการเทรดทีมที่จะร่วมเทรดด้วยเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการจูเลียสแรนดัลเข้าไปร่วมทีมเลยนะครับเพราะว่าสัญญามหาศาลและก็สวนทางกับผลงานการเล่นดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ตัวของเขาเนี่ยจะต้องสร้างผลงานและก็เรียกศรัทธาของตัวเองกลับมาให้จงได้แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยโอ้โหแฟนๆ new york Knicks ไม่มีปราณีแน่นอนครับดีไม่ดีเจอโหไล่ทุกเกมก็เป็นไปได้เดี๋ยวเรามารอติดตามชมไปด้วยกันนะครับ
แฟนๆ Knicks เนี่ยทุกคนทราบกันดีว่าเชียร์โหดขนาดไหน โดยเฉพาะในสนาม Madison Square Garden ด้วยค่ะ และนี่ก็คือผู้เล่น 5 ตัวแรกทัพสำรองรวมไปถึงผู้เล่นที่ต้องพิสูจน์ตัวเองมากที่สุดในฤดูกาลที่จะถึงนี้จัดให้เพิ่มอีก 3 ทีมนะคะ และเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะใน 3 ทีมนี้ค่ะ คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ท้ายสุดนี้อย่าลืม subscribe นะคะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆแม้จะเป็นช่วงปิดฤดูกาลที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ GD ของพวกเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ